หยดน้ำว่าเออพวกเอาเยอะ
เล็บเจ็ดน้ำ
เออเล็บอะดาววะ
เล็บปลาดาว
อะดาวเล็บหยดน้ำเลยน่ะ
คือ น่ะ
เออ เขาเอิ้นว่าเล็บหยดน้ำเดะอะดำปุ๊บขาว น้ำหยดน้ำเขาเอิ้นเล็บหยดน้ำ
เล็บหยดน้ำนั้นหมายความว่าจังได
เอา
ผมบ่เคยได้ยินเลยนี่
มันเข้าเกณฑ์
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีแฟนคลับ FC นะครับ ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผม วันนี้นะครับภารกิจนะครับน้องดาวพ่อดาวนะครับ ที่ต้องรับผิดชอบนะครับ วันนี้จะพา FC ครับ ไปถามข่าวนะครับ คนดังครับ คนดัง ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ FC ไปติดตามกันนะครับ ว่าเราพ่อดาวจะพาไปหาคนดังเนี่ยเขาคือใคร นะครับ คนดังคนนี้นะครับ ก็เคยมาอยู่ที่โรงเรียนนะ เคยมาอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลช้างโขงมงคลของเรานะครับ แล้วก็ท่านก็หายไปนานนะครับ ก็ไปถามข่าวท่านดูนะครับ ท่านอยู่ยังไงกินยังไงนะครับ ท่านเคยมาอยู่ที่บ้านดาวนะครับ เนี่ยเส้นทางที่ผมจะไปนี่ครับ ไปดูกัน เส้นทางที่เราจะพาไปนี้ก็ไกลพอสมควรเนาะประมาณสักจะออกจากที่บ้านน้องดาวอยู่นะครับ มาที่คนดังอยู่นะครับ ประมาณสัก2 โลได้นะครับคนดังคนนี้นะครับ คนที่มีพระคุณนะครับ มีพระคุณนะครับ มีพระคุณกับบ้านดาวนะครับ ท่านรักใคร่มากเลย ท่านรักใคร่บ้านดาวมากนะครับ ก็อยากไปเยี่ยมยามถามข่าวนะครับ ว่าท่านสบายดีหรือเปล่า แล้วก็ท่านจะดีใจแค่ไหนนะครับ ที่เห็นพ่อดาวไปนะครับ แล้วก็ความรู้สึกนะครับ ความรู้สึกของท่านจะคิดยังไงนะครับ ที่พ่อดาวจะไปหานะครับอ่ะดูกันครับผม ตอนนี้ผมก็มานะครับ ใกล้ถึงบ้านคนดังแล้วนะครับ นี่อยู่ข้างหน้านะครับ อยู่ข้างหน้าครับ เรามาดูกันว่านะครับ แกจะรู้สึกยังไงนะครับ ตื่นเต้นแค่ไหนหรือว่าเป็นยังไงนะครับ ที่ผมมีโอกาสนะครับ ได้มาหาท่านนะครับ เป็นหยังยาย เป็นหยัง ออกอ้อย ฮะ
เห็นบ่เห็นตาบ่กันน่ะ
บ่แล้ว
นั่นเฮือนหลังนั่น สร้างอยู่นำนั่นแหละ เราก็เก็บขี้ช้าง
อ๋อ ออกอ้อยขาย
จ้า ปอกอ้อยไว้ขาย
ขายซุมื้อเลยติ
มื้อละตะกร้า
ติ โอ้ย คือวางซั่นได้มื้อละตะกร้า ตะกร้าใหญ่นี่
ตะกร้านี่
โอ้ย ผมละว่าแต่นี่ได้มื้อละตะกร้าวะนี่แม่ เห็นเงียบๆ เลยมาถามข่าว มาแสดงความยินดีนำ
ขอบคุณที่ได้มาตามถาม บ่เป็นหยัง
ครับ ว่างๆ อยากไปเล่นนำก็ไปเล่นนำได้นะ ก็เลยมาถามข่าวอยู่จะใดกินจะใด
ไปอยู่
ว่าได้ช้างค้ำช้างคูณมากเลยมาแวะหา
แม่น
ไปซั่น
อยู่บนนั้นนั่นแหละ ไปหาพ่อใหญ่โลก
ใส่เฮือนหลังใด โอ้ย ปาด ช้างก็สามตัวพุ้นตัวนี่ ฮัลโหล ผู้เฒ่า ฮัลโหลคุณ ไอ้นุ่น จะไปตามหายากแท้
ไม่ยาก
สวัสดีครับ
ครับ
มาเยี่ยม มาเยี่ยม
มาเยี่ยม
แม่น เห็นเงียบ
เอาเกลือมาให้กินบ่ล่ะ
ฮะ
เอาเกลือมาให้กิน
บ่ บ่มีเกลือ บ่มีเกลือ มาเยี่ยมยามถามข่าวไปสละเห็นเงียบ บ่เห็นไปหาลูกหาหลาน
มื้อนั้นว่าสิไป
ว่าจะได ไปหยัง
ก็มื้อไลฟ์สดมื้อนั้นว่าสิไป
อ๋อ
มื้อวันเสาร์ ไปนั่นเลยฟ้าวโค้งว่าที่เลย
ผู้ใดเอาช้างไปให้
ช้างบ่ได้ไป
โอ้ ไปแต่คน
ไปแต่คนอันคนขี่คนนี่นี่เขาไปภูเก็ต
โอ้
ตั้มกับโป๊ย
มันคือบ่ให้เซเว่นขี่ไป
ขี่ไปโตย่างบ่ถึงตี้แล้ว
<laughs>
คันย่าง
ย่าง
จังซี่มันก็ไปบ่ถึง
ย่างนำหลานไป มันย่างบ่ได้
นี่มันเจ็บนี่
มาถามเขาว่าได้ช้างค้ำช้างคูณเป็นจั่งใด ไปพาไปมึงเนี่ย คือได้หลายตัวแท้ช้างนี่
โอ้ หลายตัว
อันนี้นี่เฮือนเจ้าตินี่ โรงช้างเจ้าติ
บ่ อันนี้ของหลานได้
อันนี้ของหลาน
เออ ของป้าตั้ม ป้าปุ๊ด
โอ้
ของเจ้าของก็มีอันเดียว
ใส่อยู่ใส่บัดนี้โรงช้างเจ้า บ่
บ่ทันมี
บ่ทันมี
บ่
ห่วย คือวางสัตว์ คือบ่เฮ็ดเอา
เฮ็ดจะได้บ่มีเงินเนาะ
ห่วย บ่มีเงินห่วย
ก็ยังติด ธ.ก.ส. เนาะ
ติ ไปเอาลูกชายมานี่
เอาลูกชายมานี่ติด ธ.ก.ส. เด้อ
เอ้ยเนาะ เออ คักขนาดเลยอะ เอ้ย เดี๋ยวผมนั่งเดี๋ยวนึง NFC เพิ่นอัน ถามข่าวว่าเป็นจะไดมาจะไดผมก็บ่มีเวลามาคือกันผมก็อยากทำบุญคือกัน
เอาปัก
ไปตาคูนเนี่ย คือที่มาเว้าง่ายแต่พญรุ่น
ไงใน
ให้ผมจับงานในเปียง
จับที่
มันหูเฮ็ดบ่ โอ้ยก็ธรรมดาเนาะ
โอ้ยจับมันเห็ด
งานจะได้ใหญ่แท้พญรุ่น
ไงสมบัว วัดแล้วมันซ้ำกัน
ติแต่ว่าตัวนี้ยาวกว่าเด้เนาะ
อืมเข้ากัน
อยู่ตัว ยาวความยาวส่ำกันแต่ว่าความใหญ่เด้บัดนี้
คนใหญ่ซ้ำกัน
ความใหญ่ส่ำกัน มื้อนี้มีแต่สร้างแม่หมดตินี่
อันนี้ก็สร้างแม่ สร้างแม่สร้างไพ่
หยังสร้างแม่สร้างไผ่
มันก็ออกง่ายเลยดิเนาะ
สร้างแม่ตานี่ วิ่งงามมันคือออกยาวแท้
นี่แหละอาฮิปปี้เขา อันนั้นเป็นตัวแม่
ฮะ โอ้ยตัวผู้ตัวนี้แม่เจ้าก็ตายเนาะ
โอ้ยตัวก็ได้เนาะ
แล้วก็กันบ่ได้มึงข้างใต้เนาะ สร้างผู้เว้ยสร้างงานตัวนี้ คือเขารอแต่มันจักปีนี่
อันนี้3 ปี
3 ปี
อันนั้น4
ตัวบุญ4
อันนี้6
สร้างเจ้านี่6
6น้องกับบัว5 เดือน
อุ้ย
แต่ว่ามัน เบิ่งที่แหละสร้างน้อยจะได้มันออกมันไม่แค่ดิ
มันออก บ่นะสร้างบ่ทันอยู่บ่นะ
สร้างแค่ดิ ว่าจะเอาไปหาดาวกับมันบ่มีคนขี่
มันมีคนชี้ให้
เอาได้มีกาสละจะได้ไปหากัน
มีโอกาส NFC เพิ่นถามมา ว่าพ่อใหญ่รุ่นอยู่จะได้กินจะได้นอนจะได้ผมก็ยากคือกันผมก็บ่ได้มาถามข่าว
บ่มีเกลือกินเกลือบ่
อยากแสดงความดีใจนำ เฮ้ <laughs> คือ
เกลือเขาบ่ต้ม
ได้รายขายบ่ซุมื้อรายขายของบ่
เขา ก็ขายอยู่
พอได้ใช้ไปเนาะ
ขายอยู่เฮียนก็ขายแต่นี่ร้านเขาบ่อยู่ก็ สงสารหนูนี่บ่ได้กิน ต้องว่าอะไร
คือว่าจั่งซั้น
ให้เอา ก็บ่มีคน
บ่มีคนมึง
มันคนเบิ่งนี่คือว่าคนเลี้ยงบ่อยู่
โอ้เขาเลี้ยงบ่อยู่
เขาไปภูเก็ต
ไปภูเก็ตเขาไปหยังไปธุระเขา
ไปธุระเขาวันนี้ก็เขาก็ว่าสร้างน้อยก็บ่ได้กินสร้างใหญ่ก็บ่ได้กินก็มันมาไล่อยู่พี่ เทื่อละ10 20กระตาจังซี่ก็แบ่งกันได้กินนะให้แบ่งกันได้กินทุกคน
โอ้ พอได้ แบ่งกันใช้
หมู่เขานี่แล้วเทื่อกันที่แวะหมองเดียว ให้แย่งกันกิน
เจ้าของสร้างนี่จักเจ้านี่3ตัวนี่ บ่รวมกับของเจ้า
คนละโต
คนละตัวของไผของมันของลูกของหลานเลยที่แบ่งกัน
อันนั้นของปุ๊ สมชายอ่ะ อันตัวใหญ่ตัว4 ปี4 ปีนี่ของตั้ม อันตัวน้อยนี่ของโบ มันมีแต่ของหลาน
ของลูกของหลาน เป็นตาค้ำตาคูณตัวนั้นเนาะเจ้าเลี้ยงตัวใดก็คูณตัวนั้นเว้ย
คนคุ้นเนาะ ว่าสิให้เอาไปพุ่นผูกไว้อยู่พุ่นให้แม่ FC เพิ่นมาเลี้ยงกับอาดาว
โอ้
ผูกไว้นำกัน
โอ้ยเป็นอย่างนั้นบ่ได้ว่าได้ล่ะ ครับ บ่ต้องบ่ได้ไปหากะไปทุกคนก็ได้แล้วก็ FC เพิ่นก็สิมาซอยอยู่ดอก
โอ้ยเพิ่นก็บ่ปะบ่ถิ่ม
เพิ่นก็บ่ปาบ่ทิ่มดอกเพิ่นก็คิดฮอดคือเก่าล่ะครอบคิดฮอดนะผมก็คิดฮอด FC ก็คิดฮอดก็เลยมาถามข่าวถามข่าวมึง
ว่าอยากให้อาดาวนั่นมาขึ้นโคกแหน่ พอกินไม้กินนี่มันสิมี ความต้านทานหลาย
อืมครับ
มันกินกกแต่กก
แม่นบ่เถียงดอก
นี่กกเข่งกกนี่มันได้กิน
แม่น
อันนี้ อันหมู่หลานเขาไปภูเก็ตแล้วก็ปลูกไว้บ่เคยเอาขึ้นสองมื้อนี่ล่ะ
อืม ซื้อจะได้สร้างเจ้า
ตอนอยู่พุ่น เขาเอิ้นว่าบัวขาว
พ่อขาว
แต่มาพอหมู่หลานเขาไปเห็นโว้ย บัวขาวบ่เอาเด้อเพิ่นว่ามันแข็งโพดต่อยมวยเก่งเพิ่นว่า
โอ้ ค่ะ
เอาบัวงามซะ
อืมเออ
วันนี้เขาก็เอิ้นบัวงามติดปากมาเลย
อืมอืมอืม ก็งามอยู่เด้ล่ะให้รุ่น สร้างมาทันอยู่โต
มันกำลังมีเนื้อมีหนังขึ้นมานี่มันได้เดือนหนึ่งแล้ว
สร้าง อืม มันเป็นสร้างไปได้สร้างของชาวบ้านเฮานี่ติคือของนายทุนคือจังได๋
อัน สร้างนี่สร้างชาวบ้านเฮานี่ล่ะ
ชาวบ้านเฮา
แต่ว่าเจ้าของอยู่ ท่าสองย่าง
แต่ก่อนเขาให้ไปเฮ็ดหยังอยู่นี่สร้างตัวนี้
เขาก็เลี้ยงอยู่
ครับมันน่ะล่ะเขาไปทั่วแขกไปรับแขกพาแขกเล่นน้ำเล่นหยัง
แต่แม่มันเนี่ย ลางเทื่อก็ทั่วแขก แต่ตัวนี้เอาออกจากแม่ก็ปลูกกินตามเพราะบ่ได้มีหญ้ามีนี่เขาก็ปลูกกันในภูเขามันอึดหญ้ากินบ่เนาะ
อืม
แต่ว่ามันบ่ได้กินอาหารเปลี่ยนคือบ้านเฮา บ้านเฮากินกล้วยกินอ้อย
อืม
เดี๋ยวก็ให้กินยา
เออ
เขาก็ ปลูกกินกินแต่หญ้า ได้กินแต่หญ้ามันก็ พออยู่ได้
โอ้สูงเลยเนาะสร้างตัวนี้เนาะ
มันก็สูงแน่อยู่
มันก็ ยาวอืม มันแปลนดีไหมโอ้ย แน่มึงล่ะแข้งขาท้องแปลนดี
เป็นข้อมันคือข้อมัวดาวเป็นยังข้อมันไม่เบานะ
อืม
อันนี้มันข้อมันไม่เหี่ยวไปเลยมันบ่มีเบาะ
โอ้ยสั่งมาท่านอันนี้เนาะผู้เฒ่า
อ๋อถ้าของมีมันต้องมี
สั่ง เต
เออ มีมาแต่น้อยๆเลย
มันมีมาแต่น้อยเลยเต
เออ
ข้อมันจั่นเด้ข้อมันหนา
ถ้ามันมีเบาะข้อออกคือมัวดาวของมัน
มันเป็นจังไดมันเป็นจังได
มันงามทีเดียว
มันงามเขาว่ามันถุงเงินถุงทองเนี่ยมันหมานเด้
เออ มันเบาะข้อมีเบาะข้อ
อืมเขาบอกว่าซั่นเด้มันตัวตาหมานมัน
แต่ว่ามากอะ แม่ FC เพิ่นก็นำอยู่
ติเขานำอยู่ติเพิ่นนำอยู่ติ
นำ
ดีแล้วล่ะดีใจนำ
เอาเมื่อวานจะแม่ FC อะดาวมา
ติ
เออ
นี่เออดีเดียวดีเดียว
เขามาเขา หนูเป็น FC ของดาวนะ
เออเออเออ
อ้าว FC ของดาวก็
เพิ่ น
FC ตารุ่นบ่มีบ่วะ
<laughs>
นั่นแหละมาตามเลย
เจ้าคือบ่บอกว่าอันบ่ไปกินฮอดปลากระเป้าติเอิ้น FC เพิ่นบ่ได้ว่ากินฮอดปลากระเป้าติเพิ่นบ่ว่าติ
ก็ตามทำไมไม่ไปหาปลากระเป้าหน่อย
เออ
อู้ไอ้เป้าเดี๋ยวก็ไปหาว่ะ เป้าอยู่นั่นแหละมัน ไม่มีปัญหาหรอกเป้านี่มันคนเขาอ้วนท้วนสมบูรณ์ดี แต่ต้องเลี้ยงตัวจอยๆนี่ก่อนว่ะ
<laughs> มันก็ไกลพุ่นเนาะแม่นย่างไปจากนี่บ่แม่นใกล้ๆเนาะ
มันอย่างบ่ฮอดที่กับบ่ขี่รถ
บ่ฮอดติแต่ไปขี่รถ
มันสำคัญนี่ปวดนี่
เออ ปวดขา
นอนกลางคืนตีตัวบ่ได้ดอกมันสิพลิกเลยนี่
โอ้เดมันออกแดงเลยเนาะออกด่างเลยเนาะ
มันบ่ดำเลยสารจนมันแดง
จี้ ขัดได้คือเก่าออกแดงๆจังซี่ล่ะติ
ขัดแห้งขัดแห้งแห้งแดง
ผู้ใดจับก็ได้แม่นบ่
ได้
คูณเนี่ยของเจ้า
ก็จะมี ถือขอไป
ย้าน
หันหน้ามานี่ยกเห็นปุ๊บป่วยเลย
ห่วยเลยย้านลบเลย ลบไปซะแล้วสร้างมันจะค่อยดี เองเจ้าของเนี่ย
มันบ่นักเลงปานใดดอก
โอ้มึงลายข้าง เล็บขาวจั่วดีแล้วเนาะ
มันก็ขาวอยู่นี่แหละเขาเอิ้นว่าเล็บหยดน้ำ
โอ้ยมึงให้ผมมึงใต้ท้องมันขึ้นไปจังซี่คือแดงๆ
มันแดงหมดยังว่า
อุ้ย
เออ
เฮา
เบ็ดไป
เบ็ดได้เบ็ดได้เบ็ดได้
บ่สูงสูงสูง เบิ่งที่แดงหมด
โอ้ ในข้อกระแดงตัวนี้แม่
แดงหมด
บ่แม่นมันสิอายุหลายกว่านี้มันสิบ่หมานบ่โทษติพ่อใหญ่ รุ่น บ่มึงผมมึงหม่องใต้ท้องกระแดงจึงครึ่งอยู่
แดงหมด
คือแล้วพ่อใหญ่รุ่น
นี่บ่มี
เอ้ยงามเลยเนาะ คือดอก งาม
ป้อนกินคือหยัง
รูปหล่อรูปหล่อ เอ้ย เอาออกไปเฮ็ดว่าเอามาบ่พอค่าประกันยามไปหาที่เสืออยู่พุ่น อ้าแน่นอนแต่ว่า
เลย
บ่มื้อเจ้าแม่เอาไปนั่นมานี่ซิ ออกงานได้แล้ว
ได้
อย่า ทาแล้วครับทาแล้วคำพูดแล้วได้ของดีมาแล้ว
อยู่พุ่นเขาก็ขี่นำทางคนเดียวนัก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 
ติ
เออขี่นำทาง
อยู่พุ่น
ก็เขาถ่ายรูปให้เบิ่ง
เดี๋ยว
บ่ได้ไปเบิ่งนี่นี่
เป็นหยังคือว่าบ่ได้ไปมึง
ซื้อในโทรศัพท์
ฮะ
ซื้อในโทรศัพท์เลย
คือวางสั่นซื้อในโทรศัพท์
ไอ้แต่ก็ถ่ายทั้งหน้าถ่ายทั้งข้างถ่ายทั้งหลัง
เออ
เบิ่งหางตรง
เออมึงลักษณะ
ลักษณะ เบิ่งเล็บ เขาถ่ายเล็บให้เบิ่งหมด เล็บหยดน้ำวะ เออ พวกเอาอยู่
เล็บเจ็ดน้ำ
เออ เล็บอะดาววะ
เล็บอะดาว
อะดาว คือเล็บหยดน้ำได้น่ะ
น่ะ
เออ เขาเอิ้นว่าเล็บหยดน้ำ เดะ ดำปุ๊บ ขาว น้ำ หยดน้ำ เขาเอิ้นเล็บหยดน้ำ
เล็บหยดน้ำนี่หมายความว่าจั่งใด
เอ้า
ผมบ่เคยได้ยินเลยนี่
มันเข้าเกณฑ์
อันนี้เกณฑ์ในประมาณสร้างมันคูณบ่ มันคำมันคูณบ่ คือจั่งใด
เออ มันเข้าลักษณะ
เข้าลักษณะช้าง
ตำรา
ตำรา